สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคกับช่วงของเลขเด็ดตาทิพย์ปิ้งปิ้งนะคะ ก็หลายท่านหลายคนเลยรอช่วงนี้เป็นอย่างมากมายนะคะ ก็เข้าใจอยู่ <laughs> ไม่ใช่ไม่เข้าใจเข้าใจอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆต่อไปค่ะนะคะ สู้สู้จึงจะชนะนะคะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จัก อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมที่ว่าด้วยวิชาที่สอนเกี่ยวกับยิปซีถอรหัสยิปซีลายมือโงเห้ง7ตัว9ฐานนะคะโหราศาสตร์ไทยไพ่ออราเคิลต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเรียนได้ โดยเฉพาะวิชาที่ให้ผลที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับการคำนวณตัวเลขนะคะ การหาเลขการหาความโดดเด่นของมันออกมาอย่างชัดเจนแม่นยำใช่เลยนะคะ บอกได้เลยว่าไม่มอ <laughs> นะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็อีกวิชาหนึ่งที่คนถามเข้ามาเยอะก็คือวิชาการคำนวณสูตรหนึ่งค่าเรียนเพียง 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ เรียนทางออนไลน์เนาะก็ใช้เวลาเรียนเพียงระยะสั้นๆ ง่ายๆ จบไวไปไวเร็วปูน <laughs> นะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะก็สามารถเข้ามาเรียนได้ค่ะ ก็ ติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 นะคะ สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ ที่หมายเลขนี้เนาะนะคะ แล้วก็ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะ มีคนถามเข้ามาอยู่เหมือนกันเนาะของปี 67ยังเหลืออีกจำนวนไม่มากแล้วนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถึงเดือนมกราคมอาจารย์จัดโปรโมชั่นให้ ก็คือซื้อ1เล่มแถม VP ให้อีก3งวดนะคะ แล้วก็ อันนี้ไปดูสถิติการเข้าของมันเนี่ยได้ที่ในเลขดับล่างนะคะ ทั้งหมดที่เข้าทั้งหมดในปี 66 ก็คือ 21 งวดค่ะนะคะ โดยเฉพาะงวดของวันที่ 30 ธันวาคม เราจะเห็นเนาะ นะคะ 30 ธันวาคม เลขที่เข้าก็คือ 41 9889 ค่ะนะคะ แล้วก็ 23 ล่างของออมสิน 41 บนของออมสินค่ะ แล้วก็เลขเด่นนะคะ เข้าหมดเลยเนาะนะคะ ก็น่าจะปลื้มใจอยู่พอสมควรนะคะ 1 เล่มในราคา 2,999 นะคะ แล้วก็แถม VP ให้อีก 3 งวด จนถึงเดือนมกราคมเท่านั้นเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนคลับของเราทุกๆท่านค่ะนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลงานให้ชื่นใจกันก่อนดีกว่านะคะ ในส่วนของ ทักษาพารวยค่ะนะคะงวดนี้รัฐบาล 89 ล่างค่ะ แล้วก็ออมสิน 41 บนค่ะ41 บนนะ ตรงๆนะคะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของ อันนี้เดี๋ยวก่อน เลขดับบนค่ะ <laughs> มีคนถามเยอะมากเลยรู้สึกติดลมบนแล้วเนาะนะคะมีคนถามมาเยอะแล้วก็คนเข้าไปดูเยอะอยู่นะคะก็เลขดับบนคือเลขที่ไม่มาหรือเลขโอกาสของความไม่มามันสูงนะคะถ้าหากคุณสนใจคุณอยากจะเล่นสมมุติว่าคุณชอบอยากจะเล่น22สมมติก็เล่นมันน้อยลงเท่านั้นเองสมมติคุณจะซื้อลอตเตอรี่สัก10 ใบก็เหลือสักใบเดียวเอาไว้พอปลาแล่มปลาแล่มนะคะเพราะจากสถิติของเราบอกเลยค่ะว่าดับเอาอยู่จริงๆนะคะงวดนี้ อาจจะ ดับบนของเราออก44ดูซิว่า44มีไหมนะคะตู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  ตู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 นะคะ44มีไหมไม่มีไม่มีก็แสดงว่าไม่มาค่ะนะคะก็แสดงว่าดับของเราเอาอยู่นะคะมี คุณพี่จากนอร์เวย์ <laughs> บอกอาจารย์ต่ายว่าอาจารย์พูดช้าๆหน่อยจดไม่ทัน <laughs> ก็อยากจะช้าแต่เป็นคนพูดไวอ่ะก็อยากจะขอโทษนะคะยังไงก็รบกวน เปิดย้อนซ้ำอีกทีหนึ่งละกันเนาะนะคะย้อนซ้ำอีกทีหนึ่งอาจารย์มั่นใจว่าน่าจะทัน <laughs> นะคะถ้าย้อนไปแล้วยังไม่ทันอีกก็ย้อนไปใหม่อีกแล้วก็กดเขาเรียกว่าอะไรนะเบรกอะค่ะกดเบรกเนาะ stop ชั่วคราวแล้วก็จดจดจดไป <laughs> เนาะประมาณนั้นเพราะว่าถ้าให้พูดช้าๆมันทำให้อาจารย์ สะดุด <laughs> นะคะสมองมันไม่ไหลปื้นไหลปื้นมันก็ จะพยายามพูดให้ช้าลงกันแล้วกันนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะก็บอกได้เลยว่าเลขดับของเรา ดับอยู่เอาอีกแล้วแล้วงวดนี้จะดับอะไรก็คงต้องตามคลิปไปดูนะคะว่าดับของเราเอาอยู่ไหม นะคะมาดับล่างกันดีกว่าค่ะนะคะงวดวันที่30ธันวาคมงวดนี้ออก89ค่ะเรามาดูกันว่าดับของเราเอาอยู่ไหม ตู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  ตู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 นั่นบ่งบอกเลยค่ะดับร่างของเราเอาอยู่ค่ะเอาอยู่อีกแล้ว สังเกตดูเลยนะคะว่าเอาอยู่ตลอดเลยตั้งแต่ปีนี้ค่ะ ปี67เนี่ยอาจารย์จะเริ่มนับนะคะว่า เข้ากี่งวดหลุดกี่งวดเนาะเพราะว่าหลุดค่อนข้างจะน้อยเพราะคนอื่นเขาคุยกันเราไม่ได้คุยเลยเราได้แต่ว่าเอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่เอาอยู่ <laughs> นะคะประมาณนั้นเลยอันนี้ออก89ไม่ใช่98นะดังนั้นยังเอาอยู่นะคะประมาณนี้เนาะ เนาะแล้วก็สมาชิกท่านใดที่อยากจะเข้า VIP กับอาจารย์ต่ายนะคะก็สามารถเข้ามาได้โดยติดต่อเข้ามาในช่องทางของหมายเลข 0815915987 0815915987 นะคะทักเข้ามาแล้วก็พิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้แล้วพิจารณาว่าต้องการกี่เส้นนะคะ1เส้นได้ VIP 5 งวดค่ะได้ส่วนลดอีก 50% นะคะทำไมอาจารย์ต้องเน้น5เพราะ5ของอาจารย์เป็นสีค่ะ5เป็นสี3เป็นอุด <laughs> เอ้ยไม่ใช่5เป็นอุด3เป็นมหาจักร <laughs> มั่วละ5เป็นอุดนะคะเป็นสีด้วยเป็นอุดด้วย3เป็นมหาจักรดังนั้นอาจารย์ก็เลย3งวด5งวดอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> นะคะแล้วก็ถ้า3เส้นนะคะก็จะได้15งวดนะคะประมาณนั้นเลยเนาะอาจจะเป็นพี่หมายเศรษฐีค่ะ1เส้นก็หมายเศรษฐีเนี่ยมีความสำคัญโดดเด่นของมันคือมันมีตัวเลขขึ้นด้วยคุณสามารถเอาไปสวดมนต์เสร็จแล้วเอามาเสี่ยงโชคได้ค่ะตัวเลขจะขึ้นและปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ1เส้นจะได้ VP ของจันต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1ฟรี1สูตรใช้ได้ตลอดชีพค่ะ3เส้นอาจจะเป็นพี่ไทเกอร์ไอนะคะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีใครคิดว่าตัวเองเป็นคนไม่ค่อยมีอำนาจก็ห้อยอันนี้เลยนะคะหรือปีเสียเปลี่ยนสีค่ะจะมีโชคมีลาภต่อเมื่อมันเปลี่ยนสีอาจจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีแดงนั่นเองนะคะและ ปีเสียเปลี่ยนสีปีเสียเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่ว่าด้วย สัตว์เทวะที่ว่าด้วยการกินไม่รู้จักหมดหมายถึงว่าการได้อะไรมาได้แล้วได้อีกได้แล้วได้อีกนั่นเองนะคะประมาณนั้นแล้วก็ หินถูกหวยค่ะ ตรงกลางอาจารย์จะใส่หินไพไลท์ให้เป็นหินดูดซับดูดโชคลาภดูดเงินดูดทองนั่นเองทำให้คุณมีความเฮงเฮงปังปังเกิดขึ้นค่ะนะคะ1เส้น3เส้นนะคะคุณจะได้ VP ของจันตา15งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 50% นะคะได้ทั้งสูตร1และสูตร2ค่ะอยากได้เข้ามาก็ทักเข้ามาเลยนะคะที่เบอร์นี้ค่ะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ID Line นะคะประมาณนั้นเนาะช่วงนี้ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ยังคงเหลืออยู่จำนวนไม่มากแล้วท่านใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ปี67นะคะประมาณนี้ในราคา 2,999 บาทและยังแถม VP ให้อีกฟรีอีก3งวดนะคะจนถึงเดือนมกราคมนี้นะคะหลังจากนี้แล้วก็จะไม่ได้แถมแล้วนะคะแล้วก็เรามาดูผลงานของงวดที่แล้วกันวันที่30ธันวาคมนะคะเลขเด่นของเราเข้าหมดเลยทั้ง3ตัวนะคะนะแล้วก็ เลขเจาะนะคะของเราก็เข้า 9889 นะคะแล้วก็2ตัวของออมสิน2ตัวบน2ตัวล่างคือ41กับ32นะคะก็เข้าอีกเนาะก็บอกได้เลยว่าโดดเด่นมากๆใน1และ1ปีของปี66เนี่ยอาจารย์นับมาแล้วค่ะก็คือ21งวดสามารถถอยคลิปไปดูในช่วงของเลขดับล่างได้นะคะประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็ท่านใดอยากจะร่วมบุญกับอาจารย์ต่ายในของวัดระฆังก็จะมีอีกเพราะว่ายังมีระฆังอีกหลายลูกเลยที่ยังไม่ได้หล่อเนอะใครอยากร่วมบุญกับอาจารย์ก็ขอเชิญนะคะโอเคค่ะก็อาจจะพูดเยอะละพูดเยอะละ อาจารย์มาอธิบายเรื่องสูตรหนึ่งให้ฟังก่อน <laughs> อาจารย์เนี่ยไม่ยอมโชว์เลขเด็ดนะเดี๋ยวค่ะแป๊บเดียวนะคะสูตรหนึ่งนะคะจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนอาจารย์มั่นใจว่างวดนี้ไม่น่าจะเบิ้ลหามแล้วนะถ้าเบิ้ลหามมันเกินไปแล้วนะต้อนรับปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลย <laughs> นะคะแต่ว่า ในสูตรหนึ่งอะค่ะจะเป็นแนวตั้งในหนึ่งล็อกจะมีประมาณ 10-15 ตัวเท่านั้นนะคะอาจารย์จะยกตัวอย่างงวดนี้ให้ฟังนะคะงวดของวันที่1ธันวาคมนะคะ1ธันวาคมเนี่ยออก0 0 097ใช่ไหมใช่097นะคะเลขของมันออกคือ709เนี่ยค่ะนะคะในหนึ่งล็อกมีแค่ประมาณ 10-15 ตัวในแต่ล็อกแต่ล็อกไปฟังว่าอาจารย์นะพูดว่าดาวเด่นคือเลขอะไรแล้วมาดูล็อกนั้นนะคะง่ายนิดเดียวนะคะแต่ก็มีกลเม็ดเคล็ดลับอีกนิดหนึ่งนะคะท่านใดอยากรู้อยากเป็นและจะทำให้คุณถูกหวยทุกงวดทุกงวดทุกงวดอย่างแน่นอนค่ะและได้กำไรอย่างชัวร์ๆไม่มั่วนิ่มนะคะสามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่นอนถ้าไม่เบิ้ลไม่หามสูตรหนึ่งเอาอยู่แต่ถ้ามันเบิ้ลหามต้องไปดูที่สูตรสองค่ะไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะดังนั้นดูที่สูตร2ทันทีอย่างงวดที่ออกก็คือ544ก็ต้องไปดูที่ล็อก ไปดูสูตร2นะคะถ้าเราได้5มาดูล็อก5ค่ะมันจะออก544แต่ถ้าเราได้4มามันก็จะออก445แบบนี้ค่ะนะจ๊ะซีโบให้ โนนะคะโอเค เรามาดูผลงานงวดที่แล้วกัน เนาะ อาจารย์บอกค่ะ4เป็นนางสาวไทยหลายท่านบอกว่าอาจารย์เลขนางสาวไทยไม่เคยออกแล้วก็บ่นกันมากมาย ไม่อยากพูดแล้วเลยเบื่อไม่อยากพูดต้องดูเองเพราะอาจารย์ก็บอกแล้วค่ะทุกงวดอาจารย์ให้ดาวเด่นหมดทุกครั้งค่ะเด่น4เด่น5เด่น3ตลอดเลยเลขของเราเด่น3ตัวนะคะแค่เอาเลขไปจับเนาะประมาณนี้นะคะงวดนี้อาจารย์ให้เด่นนะคะนางสาวไทยคือเลข4เลขที่ออก44นะคะ3ตัวบน544เนาะ2ตัวล่าง89นะคะ3ตัวล่างนะคะก็3ตัวล่างก็คือ264นะคะแล้วก็2เอ้ยผิดอันเดี๋ยวผิด6 6 4 8นะคะอีกอันนึงค่ะ8 8 2นะคะแล้วก็4 5 6แบบนี้ค่ะรอบนี้ค่ะแตนตะแลนแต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 นมาแล้วค่ะเลขของอาจารย์ต่ายเนาะนะคะงวดนี้เด่นที่เลข5เลข4แล้วก็เลข8ค่ะนะคะ5อะไร5 4 5 8 5 3 5 2 5 1แล้วก็5 6ค่ะ4อะไร4 5 4 8 4 3 4 2 4 1 4 6 ค่ะ 8 อะไร 8 5 8 4 8 3 8 2 8 1 8 6 ค่ะ แบบนี้ค่ะนะคะ ดาวเด่นของเรามี 3 ตัวนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ 1 2 3 1 2 3 แคปเจอ1 2 3 แคปเจอ1 2 3 แคปเจอโอเคค่ะ น่าจะทันนะ ก็ขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงเฮงปังปัง <laughs> นะคะ อย่างนี้ทุกรอบทุกรอบค่ะนะคะ จะสังเกตเห็นเลยค่ะว่าคลิปของเราเข้าทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปนะคะ เป็นที่น่าชื่นใจนะคะ ประมาณนั้นเลยแล้วก็ไม่ใช่เป็นอย่างนี้แค่งวดต่องวดนะ เป็นอย่างนี้ทุกงวดทุกงวดทุกงวดด้วยนะคะ ถามว่ามีหลุดไหมมีค่ะ ไม่ใช่ไม่มี แต่น้อยมาก <laughs> เนาะโอเคนะคะ ชัดเจนเนาะก็ขอให้ทุกคนรวยๆปีใหม่แล้วนะคะ อาจารย์ก็ไม่มีอะไรก็พยายามตั้งใจอยู่ปฏิบัติอยู่ เราทำอยู่ <laughs> เอาคำพูดธรรมะมาพูดนะคะ จะ สัญญาว่าจะพยายามออกตัวเลขที่ชัดเจนขึ้นดีขึ้น แล้วพยายามคิดค้นสูตรใหม่ๆเข้ามา เพื่อให้ทุกคนได้ ร่ำรวยกันต่อไปเนาะประมาณนั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆค่ะนะคะ แล้วก็สิ่งใดที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยในที่นี้นะคะ ปีใหม่ฟ้าใหม่ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พบกับอาจารย์ต่ายใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ วันนี้บ๊ายบายไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ